มื้อนี้คือมันบ่มีแดด มันบ่มีแดดรุนแรงเนาะมันมืดแบบบดๆมันก็บ่ฮ้อนหลายแต่มันก็เอาแน่หน่อยนึงมันบ่มีลม นะครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะแม่นะครับคอนวอยเพิ่นกำลังติดฉาก บ่ฮ้อนหลายแล้วก็มื้อนี้ก็ตั้งเวทีแต่เช้าแน่เพราะว่าเมื่อคืนนี่พักอยู่ในวัดเพิ่นนะครับห่างจากหน้างานนี่ประมาณโลนึง บ้านเพิ่นอยู่ท้ายหมู่บ้านนะอยู่บ้านสวน ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านคือประมาณอีก1 กิโลนะครับก็สิเห็นหมู่บ้าน บรรยากาศ มิดซีรี ไปแห่นาค บรรยากาศโอ้ยบัดนี้ จักหน่อยเพิ่นก็สิแตกมาปูสาดได้แม่เพิ่นไปแห่นาคกันอยู่คนสิหลายแถมมือแรงนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมสำหรับอีแม่ที่มาฟังลำเด้อบ้านภูมูลเบ้าตำบลโนนทอง หนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ท่านอยู่วงนี้บ่ครับ
ผู้ใดครับ
ท่านแม่ท่านอยู่วงนี้บ่
แมนครับอยู่วงนี้ละจ้า
เออมือมาบ่
กาฟิวมาครับ
พ่อบอย
มาครับ
พ่อบอยกาฟิล จะเกอาดนมไหม
แม่นมอาจผมบ่มีเบอร์
แม่นม
ติดต่อเรื่องหยังครับ
อ๋อบ่อยากคุยกับเพิ่นซื่อๆเนี่ยแหละเพราะว่าซี่
อ๋อ
กาฟิลกาฟิลมาอยู่บ่ครับมื้อนี้
กาฟิวมาแต่ยังบ่ทันฮอดเพิ่นเมื่อบาน
อยากได้เบอร์ของแม่นมอาเบอร์โทรของพ่อบอยเหรอเบอร์โทรของ
0948194135หัวหน้าบอยศิริชัย นี่เนี่ยอยู่ท้ายรถนั่นพอเห็นบ่ ติดต่อเรื่องหยังเซ็นสัญญาบ่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ อ่อนซ่อนหลายเจ้าภาพโอ้ย เจ้าภาพเอาดอกพุธมาให้แม่ ใส่สามมือกับบ่เบิด
เบิร์ดค่ะเพราะมิตรใบ
มีแต่ใบใส่ดอก นะครับเอาพร้อมแล้วเฮ้ยมาเดินมือแรกอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังเวทีกว้างขวางโล่งสะดวกสบาย เป็นต่างไงบ่ไงครับแม่บ่ไงจักหน่อยฝนก็ตก
ก็ตกค่ะปักตะไคร่แล้วค่ะ มาเลยค่ะฟาดแจ้งออกแล้วค่ะนี่
สวัสดีแม่องุ่นครับ
ไข่ออกขึ้นคือฟาดแจ้งเลยค่ะเสื้อหนู ก็ต้องเอาโฮมมาด้วยค่ะ เอาแต่หมอนค่ะ
แต่เว้าถึงไงนี่มืออยู่นครพนมน่ะเนาะป๊าดอันขนคิ้วขนตาจนมีแต่อันนี้แหม มีแต่ขี้ บรรยากาศด้านหลังพอบึงกันมาแล้ว นะครับทุกอย่างพร้อมแล้ว ยองครับ พัทยาสาย3ครับ หลักๆเลยได้แม่ แต่มือใดสิเป็นมือใดเนี่ยบอลนุ่นกับบอท่านหูเดี๋ยว อยู่ล่างอย่างนี้ นวนครเนาะ ลองเรียนหลายหลาย ตลาด สนามทูปะเตมีเพิ่นก็ลองเรียนเพิ่นก็บ่ให้ลงแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิงแม่เดี๋ยวบอลนุ่นซีอัปเดตให้เบิงเนาะไปจอบที่เพจครัวนี่แหละ เดี๋ยวบอลนุ่นได้คิวงานมาจากโปรโมชั่นก่อน นะครับ
มีเบอร์แม่นมอาร์ตไหม โทรศัพท์ข่อยอะก็ได้
อาร์ตธนากรหมอลำใจเกินร้อยพอเข้าไปที่ Facebook มาสิเฮ็ดให้เบิง บ่เพราะว่า ถ้าว่าแม่นถ้าว่าบ่แม่นธุระส่วนตัวจริงๆอีหลีนี่เพิ่นสิบ่ให้เบอร์แม่เอาพอเข้า Facebook อันใด Facebook เจ้า
โอ้
มี